พ้อกันอีกแล้วนะคะ ในช่องพ่อหมอกับแม่มดนะคะ มื้อนี้มีตัวช่วยมาแล้วอยู่ข้างหลังนะคะ สบายใจแม่มดบ่ต้องวิตกกังวลแล้วนะคะ มีตัวซอยมาซอยแล้ว นี่นะคะ อยู่ข้างหลังนะคะ เดี๋ยวไปถามเบิงนะคะมื้อนี้พ่อหมอเฮ็ดหยังนะคะ ช่องนี้สิพยายามถ่ายวิถีชีวิตของพ่อหมอกับแม่มดลงนะคะ ว่าแต่ละมื้อเฮาไปเฮ็ดหยังแน่นะคะ มื้อนี้มีหยังไปเบิ่งนำกันเลยค่ะนะคะ นี่ ยาแก้ปวดเมื่อยคลายเส้น ยาแก้ปวดเมื่อยคลายเส้นนะคะฝีมือเด็กๆมาช่วยทำนะคะ ลูกสาวนะคะ นี่ค่ะ ลูกสาวมาซอยเห็ดนะคะ นี่ยาแก้ปวดเมื่อยคลายเส้น ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ ตัวท็อปของพ่อหมอเลยนะคะ เนี่ย เนี่ยเด็กๆวันนี้ไม่รู้เด็กๆลูกๆจะมาช่วยหรือเปล่า ลูกสาวพ่อหมอนะคะ เนี่ย เนี่ยกำลังใส่ถุงไปแล้วเนี่ยประมาณ ถุงละยี่สิบก็เกือบสองร้อยแล้วสองร้อยชุดนะคะ นี่ นี่นะคะ นี่เลยจ้า สมุนไพรพร้อมส่งนะคะ วิถีชีวิตของพวกเรานะคะพ่อหมอกับแม่มดนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะอยู่กับยาหายาให้กับ คนไข้นะคะ คนไข้เฉพาะรายของเฮานะคะ ที่ติดต่อเข้ามาแล้วก็ทำส่งนะคะ ส่วนพระเอกของเรามาแล้วนี่นะคะ กำลังซับอยู่นี่นะคะ นี่ นี่ได้มาหนึ่งร้อยกิโล อันนี้เขาเอิ่นยังพ่อหมอ
อันนี้พังคี เกตพังคี เป็นยาแก้จุกเสียดแน่นเฟ้อแก้โรคลำไส้แก้โรคลม แก้ได้หลายอย่างนะครับ
เอาไปเฮ็ดจังไดกิน
เขาก็เสียมาคือโบราณนี่ คนเจ็บป่วยเขาก็สิเจ็บป่วยด้วยโรคลม ท้องอืดท้องเย็นมันแก้ไขได้น้ำตัวนี้มีรสทั้งขมทั้งเผ็ด นะครับ ก็จะแก้ไปในเรื่องของ น้ำดีและลมเออมันแก้ได้สองสองอย่างกลุ่มอาการสองอย่างนี่
พวกท้องอืด
ทีนี้เพราะเขาเข้าใจว่ากลุ่มอาการสองอย่างนี่คืออย่าง โลหิตและดี อ่าแล้วก็ลมด้วย ตอนนี้เขาก็เปลี่ยนมาเป็นว่า มันจะได้สองธาตุก็คือ ธาตุลมกับธาตุ ไฟ พอกินเข้าไปเฮ็ดให้เย็นพร้อมขับลมได้น้ำสองตัวนี้ ถ้าเขาไปเทียบใส่ ช่วงนี้ละ ช่วงสิเปลี่ยนอากาศนี่ สิป่วยเป็นไข้ด้วยโรคแบบนี้ เราก็ใส่ยาตัวนี้พังคีนี่รักษาโรค ทั้งโรคความชื้นแล้วก็โรคลมไปในตัว เวลาเขากินต้นฝนไอ้ ปลายฝนต้นหนาวนี่แหละโรคอันนี้คือโรคลม ผสมกันกับ โรค ความชื้นความร้อนนี่นะเราก็ใส่ตัวนี้พอกินแล้วตดออกปูดปูดปูด มีแฮงโล่งสำบายร่างกายเฮาก็ซ่อมเจ้าของ ตัวนี้มีสรรพคุณหลายอย่าง
แก้กระเพาะได้อยู่
อืมแก้โรคกระเพาะ เป็นอย่างนี้แก้โรคกระเพาะก็คือขับลมนี่แหละขับลมออก ลมมันอั้นกระเพาะมันก็ทำงานบ่ได้มันก็เป็นเหตุเฮ็ดให้เป็นโรคกระเพาะทีนี้พอขับลมออกปุ๊บกระเพาะมันก็เคลื่อนปั๊บปั๊บปั๊บ เอ่อน้ำย่อยน้ำดีก็เคลื่อนไปนำลักษณะแบบนี้ พวกกรดก็บ่ตกค้างกรดก็บ่ไหลย้อนได้กินเข้าไปแล้วแก้ได้ทั้งกรดไหลย้อน
อ่านี่นะคะนี่นะคะเพิ่นเอิ้นว่าต้นพังคีนะคะ ได้ยินแต่น้อยๆเกิดมาก็ได้ยินโลดคันผู้ใดเจ็บท้องจุกท้องลมในท้องหลายๆนะคะพอใหญ่ว่าเอามาฝนกินเฮาเอามาต้มกินนะคะ มันก็สิเซานะคะนี่ เดี๋ยวช่วงใดเด็กเข้าป่านะคะ เดี๋ยวสิไปถ่ายใบให้เบิ่งเนาะ นี่นะคะนี่นะคะมื้อนี้ร้อยกิโลนะคะคันเปิดหมู่บ้านผู้ใดสะดวกก็มาซับซอยพ่อหมอแหน่เด้อ คลิปนี้นะคะได้เบิ่งนำกันแล้วเนาะเจตพังคีนี่นะคะ ช่องพ่อหมอกับแม่มดลาไปก่อนนะคะ คลิปสั้นๆ แต่เจอกันบ่อยๆนะคะ ลาไปก่อนเจริญธรรมค่ะ